จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมคุณธรรม พร้อมขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม สู่สังคมสันติสุข ด้วยพลังถักทอจาก9ภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครือข่ายภาคการศึกษา ครอบคลุมทุกระดับทั่วทั้งจังหวัด จุดเริ่มต้นของการดำเนินงาน เครือข่ายภาคการศึกษา ภายใต้การขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม สร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในจังหวัด ภายใต้แนวทางร่วมกันของทุกภาคส่วน มีกระบวนการที่ต่อเนื่อง ชัดเจนและเป็นรูปธรรม จากนโยบายการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของจังหวัดแล้วนั้น ยังมีกลไกธรรมชาติที่บุคลากรภายในองค์กร ปฏิบัติหน้าที่เป็นกิจวัตรประจำวัน สู่การพัฒนาองค์กรอย่างเป็นรูปธรรม อีกทั้งเครือข่ายภาคการศึกษามีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อหาแนวทางขับเคลื่อนองค์กรร่วมกันอย่างต่อเนื่อง กลไกการดำเนินงานภายใต้คุณธรรมอัตลักษณ์ รับผิดชอบ มีวินัย จิตอาสา สร้างเยาวชนต้นแบบ ผู้นำทางการศึกษา วิทยากรแกนนำส่งเสริมคุณธรรมต้นแบบ พร้อมขับเคลื่อนโครงการต่างๆ และกิจกรรมที่มากด้วยคุณค่า
เครือข่ายการศึกษาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราครับ มีกระบวนการเรียนรู้เริ่มต้นจากการที่เข้าอบรมวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้น หลังจากนั้นเราก็นำองค์ความรู้จากการไปอบรมในครั้งนั้น มาขยายผลต่อในหน่วยงานของตนเอง ตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิของผมครับเราก็ได้มีการจัดอบรมวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมหลายคนมากเลยนะครับ แล้วก็นำความรู้นั้นไปถ่ายทอดต่อในหน่วยงานของตนเอง นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำเป็นแผนในการพัฒนาเครือข่ายของเราต่อไปได้ครับ
ผลสำเร็จจากการขับเคลื่อนกิจกรรมของเครือข่ายภาคการศึกษาที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน รูปธรรมความสำเร็จ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้ผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยคุณธรรม โดยสร้างการรับรู้และการยอมรับ มีการประกาศปฏิญญาคุณธรรม เพื่อเป็นแนวทางในการร่วมกันขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไปพร้อมๆกันทุกหน่วยงาน ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมวิทยากรแกนนำ สร้างวิทยากรส่งเสริมคุณธรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เพื่อถ่ายทอดความรู้ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน สร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างกลไกการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย ได้รับเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และชุมชนคุณธรรมต้นแบบระดับจังหวัด มีการปรับปรุงแผนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยกำหนดรูปแบบกิจกรรมคุณธรรมอัตลักษณ์ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา มีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆที่ชัดเจนและครอบคลุม การขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยคุณธรรม ควบคู่กับการสนองพระราโชบายเรื่องจิตอาสาพระราชทาน จากคุณธรรมอัตลักษณ์สู่กระบวนการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยคุณธรรม
ความสำเร็จในการขับเคลื่อนงานด้านคุณธรรม จริยธรรม ในด้านของการศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในฐานะประธานเครือข่ายพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรมขององค์กรทางการศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับเครือข่ายได้มีการขับเคลื่อนในรูปแบบของการมีส่วนร่วม โดยการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปในหลักสูตรในกิจกรรม เพื่อเป็นการเสริมสร้างการขับเคลื่อนงานด้านคุณธรรม จริยธรรมในด้านการศึกษาสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป
ต้นแบบการขับเคลื่อนเครือข่ายคุณธรรมภาคการศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคการศึกษา ครอบคลุมทุกช่วงวัย นำไปสู่องค์กรคุณธรรม สร้างสรรค์สังคมอย่างสันติสุขอย่างยั่งยืน